สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของน้องบีมนะครับพอดีเพิ่นฝันดีพี่น้องฝันได้เลขตัวเดียวเพิ่นเคยฝันเห็นเลขตัวเดียวเคยถูกตรงๆมาแล้ว ในงวดนี้ฝันได้ตัวเดียวคือเก่าลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใดได้ตัวใดไปติดตามกันเลยครับ จ้าน้องบี
ค่ะสวัสดี
ม
สวัสดีจ้า
จ้า
อ่ะมื้อนี้น้องบีมก็ฝันแล้วเด้อนะครับเพิ่นว่าฝันดีมาแบ่งปันนะครับเพิ่นฝันดีเพิ่นก็บ่ฟ้าวเอาเด้อเพิ่นต้องถามน้องขอบคุณเนาะถามสหายเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพี่
สหาย
อันนี้เป็นรุ่นน้องกันวะ
เพิ่นได้เกิดก่อน
เพิ่นได้เกิดก่อนน้องบีมเกิดก่อนนะครับเนาะปุ่นเกิดที่หลังนะครับ แต่ว่าไงก็อันผู้หนึงกินอันบักทั่วดินผู้หนึงกินบักทั่วลิสง
จ้าอยู่ละยังหัว
เดี๋ยวเอาหัวเขาหัวเอาน้องมีฟันได้วะซึ่งยังรวยฟังเนี่ย
แรกๆฝันว่ามีบีมคนเดียวอยู่วัด ไอ้โฟกัสน่ะปล่อยบีมไว้วัดอันนี้แม่นบ่ตอนนั้นนะบีมอยู่วัดแล้วนั่งเล่นโทรศัพท์ตึ๊บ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 พอเล่นไปเล่นมาบีก็เหมือนว่ามีผู้ใดนั่นแหละกำลังสิเข้าบ้าน
เออ
เหมือนจะเป็นบ้านคนดังแหม
อืม
เหมือนบ้านพี่อันแทนไทเดอร์เออแทนไทเดอร์ไหมเป็นคนดังอ่ะ
รู้จักปะ
บ่
อยู่อยู่หนาวัด
รู้จักกัน เออ
นั่นแหละบ้านคนดังไปแหละ
เออ
เขาอ่ะ อันมันมีตัวว่ากำลังสิเปิดบ้านออกมันบอกเบกอะบีเลยแหละว่าหยุดอย่าเปิดแล้วเขากะเขาอยากเขาหันหน้าเขาเขาก็แล่นหนีเลยถ้าแล่นหนีแล้วเหมือนผู้ใดอะออกมาบอกว่า อุ้ย อันคนขี่รถมาบอกว่าอุ้ยเก่งมากสามารถไล่เขาออกได้เพื่อได้ให้บีมเงินยี่สิบบาทว่าสิพาไปเซเว่นคือเพิ่นอะอุ้มบาบาบินอยู่บนรถอันหลังกระบะไหม
ผมจะทราบได้รู้ละ
เออหลังกระบะเพิ่นเลยให้เงินบีมแบบว่าเหมือนอยู่หันมีประมาณหกคนมีหอดขอบปุ่นไอโตมันจะเป็นไอแอรี่แล้วก็เอิมผู้ใดก็ว่าไอเฟนน่ะนั่นแหละเหมือนจะมีหกคนน่ะให้เงินผู้ละยี่สิบบาทว่าสิพาไปเซเว่นบีเลยเย้ดีใจมากว่าจะได้ไปเซเว่นเย้ดีใจคักดีใจแน่พ่อพ่อกำลังพูดเพิ่งกำลังสิขี่ไปบีมตกรถบีเลยบ่ได้ไปนั่ง
อืม
ที่เหลือได้ไปหมด
เด้
เออบีเลยว่านั่งเสานั่งเสาสิแล้วก็ถือเงินยี่สิบบาทไว้ไปไว้เลขสองศูนย์น่ะอะไรถือไว้พอถือไว้แล้วบิมก็ตัดภาพไปว่าบิมตื่นตื่นอ่ะบิมฮ้อนฮ้อนค่ะแล้วบิมก็รับต่อคือบิมบ่ได้เปิดพัดลมไว้มีแต่โฟกัสเปิดพัดลมไว้ นั่นแหละ บีมอ่ะอันนี้ในชีวิตจริงเด้อไอ้โฟกัสเปิดพัดลมไว้ตอนนอน บีมบ่เปิดพัดลมไว้เพราะว่าบีมบีมแบบว่าตอนนั้นบีมฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนเข้าฮ้อนแน่แม่นบ่แล้วบีมก็อันแบบว่านอน นอนจึ๊บนอนสิหลับแล้วแม่นบ่พอหลับแล้วบีมว่าเหมือนบีมนอนกับไอ้โฟกัสน่ะไอ้โฟกัสนอนอยู่ทางนี้บีมนอนทางเนี้ยมาแบบนอนนำกันน่ะนอนนำกันเหมือนอันนอนอยู่เรือนน่ะ นั่นแหละ ห้องอ่ะมันสิเหมือนเป็นแบบว่าไม้แบบนี้ไหม แล้วก็หลังคาก็สิเป็นแบบว่าสังกะสีแต่ไปแบบว่ากำแพงก็สิเป็นไม้คือกัน แล้วก็แบบว่ามันมีอัน อิหยังก็เขาเอิ้นห้องอ่ะห้องเป็นไม้อ่ะอยู่แบบเนี้ยแบบแต่ว่าหม้องเนี้ยบ่มีประตูแล้วก็บ่มีกำแพงกั้น มันมีพัดลมน้อยอยู่หม้องหั้นแม่นบ่ พออยู่พัดลมน้อยพัดลมน้อยแล้วบีมก็ร้อนคักร้อนแน่ ร้อนแล้วบีมก็หันหน้าไปทางพัดลมน้อยพัดลมน้อยก็เปิดเฮ้อเย็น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 คัก เย็นพอแล้วบีมพอบีมอันบอกว่าในชีวิตจริงอ่ะบีมหันไปทางไอ้โฟกัสแล้วบีมก็ว่ามันเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะมาปิดพัดลมน้อยปิดตึ๊บไอ้บีมก็เห็นเลขปั๊บเป็นเลขเจ็ด
เขียนซื่อ เขียนตัวเดียวบ่
เออ นี่กำแพง
มีกำแพงเนาะ
กำแพงใหม่
ชัดเลยบ่ตัวสีใด
ชัดคัก ตัวสีอันที่เป็นแดงๆอ่ะ
สีแดงแดง
แดงแดง
อืมธรรมดาในเลขตัวเดียวศูนย์ใส่ได้ไหมตุ้ย
ศูนย์ใช่ไหม
อืม เจ็ดศูนย์ก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้เนาะ ซ้ำนี่บ่
อืม
มีฝันต่อบ่ซ้ำนั่น
อืมนี่สำเนียง
อืมคือช่องปิดพัดลมเพิ่มเลนตัวเลข ตัวเลขอยู่หม้องใด
เจอว่าพัดลมข้างๆพัดลม
อยู่หม้องพัดลม เป็นเลขเจ็ดตัวเดียวสีแดง อืม เอาจำได้เจอหนึ่งน้องปีมเคยฝันแบบนี้ล่ะ
จังมา
ฝันเลขตัวเดียวมันออกเลยเลขมัน
จังมาจบ
มันออกศูนย์ศูนย์อย่างว่ามันแล้วว่า ศูนย์เก้าหรือศูนย์หกหรือศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ มันออกอีหลีได้ไม่ตื่นมันจำได้อยู่ ศูนย์เก้าที่ว่าฝันพญานาค จำได้ปะ
ได้ไหม
เออวางได้ก็ตอนนั้นจำเอาลองบอกดู
ฮะไออีก
ลอง ว่า
มันฝันจะโดนเหรอเด้
ถ้าโดนเนาะถ้าจำได้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขตัวเดียวเพิ่นบอกหมอรวยหมอรวยบ่ได้เอาลงมัน มันออกมาได้หลี
อ๋อ เลขเก้า
เออเก้า มันออกอีหลีออกศูนย์เก้าวันนั้น
ศูนย์เก้า
วันนี้เพิ่นเห็นเจ็ดตัวเดียวก็บ่แน่เนาะ
ศูนย์ใส่
ศูนย์ใส่ก็คือเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะ ก็ตามนี้เด้อนะสำหรับความฝันของน้องบีมถือว่าเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะเอา นะครับเลขสองศูนย์เนี่ยว่าเนี่ยอาจเป็นเลขลางเด้อนะครับเพราะว่าคนตกรถเนาะ
ตก
ตกรถนะครับอาจจะเป็นเลขลางศูนย์เจ็ดอยู่สูงๆอาจจะเป็นเลขบนนะ ก็ตามนี้เด้อนะสำหรับผู้มักในทางน้องบีมเลขหน่อยโตเด้อนะสองศูนย์กับศูนย์เจ็ดก็ให้โชคให้หมานำน้องบีมเด้อนะครับ มาเลยก็มาแบ่งปันสำหรับความฝันของเพิ่น สองศูนย์กับศูนย์เจ็ดนะครับ อืม
จะเสีย
ไม่ถือแล้วก็ เอาปิดปากนะเพื่อนเพื่อนขอแล้วอยากไอไข่น้ำเย็น
คันคันคอ
พอหัวตะมาจากโรงพยาบาลเลยแต่เขาอีก
พ่อใหญ่เลาบ่ติดดอกเลาเป็นจนจนเซาแล้ว
นะครับก็ตามนี้เด้อนะครับ อ่านะครับไม่ตุ้ยก็เป็นพาหะช่วงนี้
คันคอ คันคอมีแต่สิไอ
เออนะครับเอานะครับระวังไว้เด้อนะครับเอา อ่ะชงมันกับน้องบีมเด้อนะครับ สองศูนย์กับศูนย์เจ็ดเนาะ ก็คือในฝันนี่เพิ่นไป ใส่บรูทั้งวัดเนี่ยเนาะไปพ่อคนดัง
มาแม่นเห็นคนดัง
เงี้ยนคนดังนะครับ
คนดัง เรือนคนดัง
ผู้ใดล่ะคนดัง
แทนไทเนอร์มันเนาะ
แค่ไหนเด้อมาจากไส
ถามแม่
แทนไทเดอร์อุ๊ยแทนไฮเดอร์เพิ่นเฮียนเพิ่นน่ะเป็นคนดังผู้ติดตามหลายแสน
ถามแม่ใหญ่ปานก็ยังรู้อยู่
เท่เลี้ยงกิ้งเลี้ยงเล่น
ยังจริง
เพิ่นคนบ้านเฮาบ่
เออ
อ๋อนี่เพิ่นจะขายของกันน่ะ
เออเพิ่นดัง
อ๋อเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อว่ะ
ฮะ
ซื้อเพิ่นซื้อขายของเพิ่นน่ะ
ชื่อจริงเพิ่นชื่อว่าแทน แต่ว่าเพิ่นตั้งชื่อ TikTok ชื่อว่าแทนทันเดอร์
ผู้ใด
แทนทันเดอร์อืมเพิ่นดังก็เลยไปนำเพิ่นมาแล้วเอาเงินให้คนละเศร้า ก็เลยไปเซเว่น เอาของก็เลยนั่งน้ำบนตกรถ
อืม
นั่งเสาอยู่
เออ
เดี๋ยวเหลียวเงินเห็นเลขยี่สิบบ่ไง
แม่นเพราะว่าเพิ่นเอาเงินให้ผู้ละยี่สิบบาท
แม่นบ่
ว่าสิพาไปเซเว่นยายบิมก็ดีใจแต่ว่าเสียดายที่ตกรถ
อืม ก็เลยบ่ได้ไปนำหมู่
แม่น
ก็เลยมาบ้านไม่ มานอนนำไอ้
ไอ้โฟกัส
โฟกัส
บ่ว่าแม่บีบ่ได้มาบ้านพาบิมตกรถแล้วบิมก็ตื่น ตื่นแล้วโฟกัสก็นั่งข้างๆบิมพร้อมอยู่ว่าสิลุกไปเปิดพัดลมอยู่แล้วบิมก็นอน แล้วบ่ได้ไปเปิดพัดลมแล้วบิมก็ฝัน ฝันว่าบิมนั่งกับไอ้โฟกัสแล้วบิมก็เราเราพัดลมก็พัดลมน้อยอยู่ติดอยู่หม้องข้างๆเลยอะ
อืมว่าไง ตื่นไหมแล้วก็ฝันไหมอีก โอ้ ก็เลยได้ศูนย์เจ็ดอยู่ข้างพัดลมเนาะ เอาก็เป็นความฝันของน้องบีมประมาณนี้นะครับมีเลขสองศูนย์ก็เลขฝันใหม่ที่เป็นเลขเจ็ดอยู่ข้างพัดลม ตัวสีแดงเนาะก็ได้เพิ่มศูนย์ให้นะเอาประมาณนี้นะพี่น้องนะครับก็ สรุปตอนนี้นะครับสรุปหลายบ่ได้เพิ่นเว้าหลาย เฮาก็จำนำบ่ได้เบิดเนาะ ก็คร่าวๆเรื่องตัวเลขชัดเจนนะครับตัวเลขสองศูนย์กับศูนย์เจ็ดก็ให้ช่วงประมาณน้ำน้องบีมคนฝันแม่นเด้อนะครับเพิ่นฝันในเลขตัวเดียวนั้นได้มักจะเข้างวดนี้ก็ระวังดีศูนย์เจ็ดเด้อนะครับ ส่วนเลขสองศูนย์นี่คือว่าเป็นเลขล่างเพราะว่ามันตกรถ ศูนย์เจ็ดนี่ทั้งเทิงเป็นพัดลม ก็คงจะเป็น เลขบนเนาะไม่ตื้อเนาะ เอาลองมาเด้อพี่น้องให้โชคให้มาน้ำน้องบีมกับน้องกระปุ่นเด้อนะครับในวันนี้สองพี่น้อง ฝันดีแล้วนะครับน้องบีมก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ ขอให้โชคให้มากันนะครับบ่ได้มักนำก็อย่าลืมเด้อนะครับเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อน้องบีมเนี่ยสำหรับรัฐบาลไทยนะครับก็ลองมาเด้อนะครับให้โชคให้มาทุกคนสวัสดีครับ